รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
ลพบุรีรถบรรทุกสิบล้อชนกับรถนั่งส่วนบุคคลบาดเจ็บสามราย จังหวัดลพบุรีรถบรรทุกสิบล้อชนกับรถนั่งส่วนบุคคลมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีร้อยตำรวจเอกนพจิวแหยมรองสารวัตรสอบสวนสภ.พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีรับแจ้งจากศูนย์วิทยุสื่อสารสภ.พัฒนานิคม มีเหตุรถบรรทุกสิบล้อชนกับรถยนต์ส่วนบุคคลมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายในที่เกิดเหตุบริเวณสี่แยกซอยสิบสี่สายเอก ข้างวัดตอยางตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้นพร้อมเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมด้วยอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถยนต์บรรทุกสิบล้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียนเจ็ดศูนย์สามห้าสี่แปดลพบุรีชนกับรถยนต์นั่งบส่วนบุคคลกลางสี่แยกวัดใจทำให้รถนั่งส่วนบุคคลโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ลอลิงสามเก้าสามห้าสระบุรีถูกรถยนต์บรรทุก สิบล้อชนติดอยู่ที่หน้ารถบรรทุกสิบล้อภายในรถยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดภายในซากรถยนต์พังเสียหายยับเยินสองรายเป็นคนขับรถและคนโดยสารมาด้วยกันทางเจ้าหน้าที่อาสาร่วมกตัญญูต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตัดทางเร่งให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากซากรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ส่วนรถบรรทุกสิบล้อด้านหน้าพังเสียหายรถทั้งสองคันลงไปอยู่ข้างทางในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายเป็นชายสองรายหญิงหนึ่งรายรายที่หนึ่งเป็นชายคนขับรถบรรทุกสิบล้อมีอาการแน่นที่หน้าอกเจ็บบริเวณซี่โครงข้างซ้ายรู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่องรายที่สองเป็นหญิงขับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลติดอยู่ภายในซากรถยนต์ออกไม่ได้อาสาร่วมกตัญญูใช้เครื่องมือตัดทางสองชุดเร่งรัดเวลาช่วยเหลือด้วยการตัดทางซากรถให้พังยับเยินจะนำผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาจากรถใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีสามารถนำออกมาได้สำเร็จเบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสทางเจ้าหน้าที่และทีมแพทย์โรงพยาบาลพัฒนานิคมเร่งให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นรายที่สามเป็นชายโดยสารมากับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลมีบาดแผลฉีกขาดที่บริเวณหน้าผากยาวประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตรบริเวณแขนข้างซ้ายผิดรูปจึงยังรู้สึกตัวถามตอบรู้เรื่องทราบชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บต่อมารายที่หนึ่งนายวิรุธ คำละมูลไม่ทราบอายุคนขับรถบรรทุกสิบล้ออยู่บ้านเลขที่เก้าสิบหมู่ที่สองตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยนารายณ์จังหวัดลพบุรีรายที่สองนางมณีคงเพชรศักดิ์ไม่ทราบอายุคนขับรถ ยนต์นั่งส่วนบุคคลฟอร์จูเนอร์อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสาม หมู่ที่สี่ ตำบลทานเกษม อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี รายที่สาม นายบรรพต ช่างเจริญไม่ทราบอายุ โดยสารมากับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลฟอร์จูเนอร์อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้าทับสาม หมู่ที่สี่ ตำบลทานเกษม อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลพัฒนานิคม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและพนักงานสอบสวนของสภ.พัฒนานิคมได้ถ่ายภาพในที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุในการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป